เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับชาวราศีกัน ดวงท่านตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนนี้ จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ท่านจะจับอะไรก็จะมีความสำเร็จสูง จะมีการเปลี่ยนแปลงใกล้เข้ามา ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ จะมีดาวเคลื่อนย้ายกันหลายดวง รวมถึงดาวพระเกต จะทำให้ชาวราศีกันนั้น ในด้านการเงิน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ สำหรับในช่วงนี้ของเดือนกันยายน ปลายปลายเดือน ก็ถือว่าจะอยู่ในจุดที่ดีแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่ดี ก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามารบกวน ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ระวัง ที่จะส่งผล ของดวงชะตา ที่กำลังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ในช่วงของดวงดาวต่างๆกำลังโคจรเคลื่อนย้ายกันอยู่นั้น จะส่งผลกระทบกับชาวราศีกันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการเงินของชาวราศีกันในช่วงของเดือนกันยายน ไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมนี้ จะมีเงินเข้ามาหาตัวเรา เราเคยให้ใครเขาขอหยิบขอยืมไปในช่วงนั้น ช่วงนี้ก็จะกลับได้คืนมาบ้างและจะมีเกณฑ์ที่ เราเคยไปลงทุนหรือว่าให้เขาขอหยิบขอยืมไปนั้น ก็จะกลับมา จากที่เราว่าจะยังคงไม่ได้ ก็จะได้กลับมาในช่วงนี้ ในด้านการงานชาวราศีกันนั้น ที่เคยไปลงทุนไว้ ที่เคยคิดว่า จะไม่ได้คืน ช่วงนี้ก็จะได้กลับมาแน่นอน แต่จะได้มากหรือได้น้อยนั้นขึ้นอยู่กับที่เราไปลงทุนไว้ สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ท่านอาจจะได้ ขยายกิจการออกไปอีกอาจจะมีสาขา อีกหลายแห่งก็อาจจะเป็นไปได้ สำหรับชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ให้คอยระมัดระวังในเรื่องสุขภาพ อาจจะมีการปวดเข่าปวดขาหรือโรคเก่าอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือ ท่านอย่าใจร้อนหรือขาดสติ จะทำให้ ความคิดนั้นผิดพลาดไป เราก็ควรจะคิดก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป แล้วทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ถ้าเป็นไปได้ ให้มันทำบุญทำทาน สร้างกุศล เพื่อให้ดวงชะตาของท่านนั้น ได้แข็งแกร่งต่อไป ก่อนจะนอนก็ขอแนะนำให้หมั่นสวดมนต์ ตรวจน้ำ ให้บรรพบุรุษของเรา ภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกันย์ ถ้าท่านจะทำอะไร ก็ขอให้ ได้ดังสมความปรารถนา แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาดี ช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน ที่อยู่ในราศีกันย์นั้น จงมีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรง อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ดังใจนึก ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ